สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีความอร่อยนะฮะ อยู่ที่ถนนพุทธบูชานะครับ ข้างหน้าก็มีของกินเยอะแยะเลยนะฮะ ในซัสโก้สแควร์มีทั้งสุกี้ตี๋น้อย KFC นะฮะ ของตรงข้ามก็มีร้านฮั้วโภชนานะฮะ ร้านนี้ก็เคยมากินอยู่ เดี๋ยวก็จะแนบลิงก์ไปให้นะครับ ในนี้ก็มีของกินเยอะแยะนะฮะ มีทั้งข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยว ข้าวต้มปลานะฮะ แถวนี้ของกินเยอะนะฮะ ใกล้มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี มจธ. ด้วยนะครับ เส้นพุทธบูชานี่เอาจริงๆ ก็สามารถไปทะลุกับถนนพระราม 2 ได้นะฮะ ไปบางขุนเทียน สมุทรสาครได้สบายนะฮะ ร้านกะเพราก็มีนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นนะฮะทุกคน ด้านในก็มีห้องน้ำนะฮะทุกคน ตรงนี้ก็เหมือนศูนย์อาหารนะฮะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยว ข้าวต้มปลา แล้วก็ข้าวมันไก่นะฮะทุกคน
ข้าวต้มรวม
อันนี้เป็นข้าวต้มรวมหมูนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นข้าวต้มทะเลรวมมิตรนะฮะทุกคน ก็ทานหมดแล้วนะฮะ รสชาติก็อร่อยดีนะครับ ก็แถวนี้ก็มีของกินเยอะแยะนะครับ มีก๋วยเตี๋ยว มีข้าวต้มปลา ข้าวมันไก่ อาหารญี่ปุ่น กะเพรานะครับ สามารถมาทานได้นะฮะ แถวนี้ของกินเยอะนะฮะ อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีบางมดนะครับ พุทธบูชานะฮะ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไร ไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ